ติดไฟแดงขบวนรถไฟนะครับ วิ่งเข้ามาที่ท่าเรือแหลมฉบังนะฮะ ตอนนี้ปิดกั้นการจราจรอยู่ครับ รถไฟยังไม่มานะฮะ เป็นรถไฟขาออกจาก ลานรถไฟ แหลมฉบังนะครับ ลากตู้คอนเทนเนอร์กลับไป ยังลาดกระบังนะฮะ ยาวเลยครับ รถไฟหนึ่งขบวนจะลากประมาณ 32 หรือ 34 แคร่นะครับ หรือว่าประมาณ 34 ตู้นะครับ ลากกลับไปต่อหนึ่งขบวนนะฮะ ยาวเลยเอามากๆ เลยนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะฮะ กว่าจะผ่านจากจุดตรงนี้ไป ครับ ออกไปแล้วฮะ ไม้กั้นขวางเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไป ที่สุดแล้วครับ